มาออกแล้ว คณะเดซิกเฟอร์ลองเป็นตัวนำ300 ยอดเป็นตัวที่สอง ปราบปรามที่สาม น้องกรที่สี่ ชมชัยชนะที่ห้า ต่อไปเป็นคุณบุญสร้าง ที่โค้งไป3ซิกเฟอร์ลองเป็นตัวนำ300 ยอดเป็นตัวที่สอง ปราบปรามที่สามน้องกรที่สี่ ที่โค้งไป2ออกทางตรงซิกเฟอร์ลองเป็นตัวนำ300 ยอดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ซิกเฟอร์ลองเป็นตัวนำ300 ยอดเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ซิกเฟอร์ลองเป็นตัวนำ300 ยอดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาอีกแล้ว ขณะนี้300 ยอดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว